ฉีดโบลิฟยกกรอบหน้าทำไมบางที่ก็ได้ผล บางที่ก็ไม่ได้ผลนะครับ อันนี้จะมาบอกเป็นข้อๆเลยนะครับนะ อันดับแรกนะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคฝีมือของหมอเลยนะครับนะ เวลาฉีดโบลิฟติ้งนี่นะ จะต้องฉีดไปที่ชั้นหนังแท้นะ หรือว่าชั้น dermis นะครับ เวลาฉีดนี่นะ จะต้องฉีดให้เป็นตุ่มขาวๆนะครับนะ ขนาดประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับ ถ้าใครที่ฉีดลึกเกินไปอย่างเงี้ยมันไม่โดนชั้นหนังแท้ มันไปโดนชั้นไขมัน แบบนี้มันก็ไม่ได้ผลนะครับนะ หรือว่าฉีดเป็นตุ่มเล็กเกินไป มันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาอีตุ่มนูนๆขาวๆนี่นะ มันต้องอยู่นานอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับนะ แสดงว่าฉีดได้ถูกชั้นนะครับ แต่ว่าแล้วก็วิธีการฉีดนะจะต้องแบบ เนี่ยฉีดเป็นนูนๆนะ ขึ้นมาประมาณ 3-4 แถว บางคน 2 แถวก็ยกเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันต้องฉีดเลยมาถึงคอด้วยนะครับนะ ฉีดตรงเนี้ย ฉีดตรงบริเวณหน้านะฉีดเพื่อให้หนังแท้มันมีการหดตัวนะครับ ให้ไฟโบบาสมันมีการหดตัวนะเราก็ตุ้นการสร้างคอลลาเจนในระยะยาวนะครับนะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นฉีดบริเวณคอนะจะเป็นการฉีด คลายกล้ามเนื้อนะครับ ที่มันดึงลงมาข้างล่างอะนะหลักการฉีดมันจะไม่เหมือนกันนะครับนะ ต่อไปเป็นยานะครับ หรือว่าเป็นตัวโบนี่แหละนะ มันจะมีโบบางยี่ห้อก็ลิฟได้ผลนะครับ บางยี่ห้อก็ลิฟไม่ได้ผลนะครับ มันมีโบบางยี่ห้ออ่ะยี่ห้อ A อะไรอย่างนี้นะ มันก็ตอนฉีดที่อื่นริ้วรอยมันตึงดีนะ แล้วมันก็อยู่นานด้วยนะครับ แต่ว่างานวิจัยของศิริราชนะครับ ของศิริราชบอกว่าลิฟไม่ได้ผลนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นใครเห็นหมอคนไหนเอาโบยี่ห้อ A ไปลิฟเนี่ย แสดงว่าหมอท่านนั้นอาจจะยังไม่ได้อ่านวิจัยเล่มนี้ หรือว่าอาจจะยังไม่มีความรู้ในจุดนี้นะครับ นะทีนี้มันก็จะมีเรื่องของการผสมยาด้วยนะครับนะ เวลาฉีดโบลิฟนะ เราไม่ได้ผสมยาเหมือนฉีดริ้วรอยหน้าผากหว่างคิ้วหางตานะ เราจะมีการวิธีการผสมพิเศษนะ เป็นการผสมให้มีการเจือจางเพิ่มขึ้นนะครับนะ โดยทั่วไปยี่ห้อโดยทั่วไปเลยนะ เขาจะแบบผสมเจือจาง2เท่านะครับนะ นะ แต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้อซีโอมินนะครับนะ ต้องผสมเจือจางประมาณ3เท่านะครับ ถ้าใครหรือว่าแพทย์ท่านไหนที่ไม่มีความรู้นะ ไปผสมเจือจาง2เท่าถามว่ายกไหมนะครับ ยกนะ แต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่สูงสุดนะ เหมือนการเจือจางเป็น3เท่านะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนเสียเงินฉีดซีโอมินแล้วต้องให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะ ต้องเจือจางประมาณ3เท่า อันนี้พูดแค่ค่าประมาณนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าหลงเอายี่ห้อ A มาลิฟติ้งนะจ๊ะ มันไม่ได้ผล อันนี้พูดตามงานวิจัยของศิริราชนะจ๊ะ โอเคเนาะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน